ชีวิตของเรา จะเหลืออะไรให้จดจำ ถ้าไม่ทำเมื่อมีโอกาส ออกไปหลงบนเส้นทางใหม่ๆ อาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่ได้พบเจอ จังหวัดเลย อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องห้ามพลาด อากาศหนาว ถนนสวย ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ความเชื่อกับความศรัทธา และความไม่ธรรมดาที่นาแห้ว ได้มาขี่รถท่ามกลางอากาศเย็นๆ บนเส้นทางสวยๆเลียบวิวทิวเขา และโค้งสุดฮิตที่ภูเก้าง้อม ที่ถ้ามาถูกวันและเวลา ก็จะเหมือนกับได้ขี่รถบนทะเลหมอกกันเลยทีเดียว วัดเก่าแก่แหล่งรวมจิตใจก็มีให้ได้ไปเยี่ยมชม วัดเนรมิตวิปัสสนาในอำเภอด่านซ้าย ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา หรือวัดศรีโพชัยที่นาแห้ว
และที่นี่นะคะคือวัดศรีโพชัยค่ะ เขาบอกว่าถ้ามานาแห้วแล้วไม่แวะวัดนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยมีอายุกว่า 400 ปี เขาบอกว่าเหมือนกับวัดที่หลวงพระบางเลยค่ะ และไม่ไกลจากวัดศรีโพชัยนะคะ ก็คือที่นี่ค่ะ พระธาตุดินแทน นี่นะคะ เกิดขึ้นจากผู้มีจิตศรัทธา เอากองดินกองหินเนี่ยมาทับถมกันไว้จนเกิดเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ
และการเดินทางไปแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของด่านซ้าย
และที่นี่นะคะคือภูพระค่ะ อยู่บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ก็เป็นสถานที่เที่ยว unseen แห่งใหม่ของที่เลยค่ะ
และสายธรรมชาติที่พลาดไม่ได้กับภูสวยๆทั่วจังหวัด
ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นทางเดินไปที่ยอดภูเรือค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ มีรถ2แถว10 บาทเท่านั้นค่ะ ก็เดินขึ้นเขาระยะทางประมาณ 750 เมตรค่ะ
ถ้าชอบความสงบลานกางเต็นท์ภูหัวห้อมก็เงียบดี
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปน้ำตก2ประเทศค่ะ ชื่อน้ำตกตาดเหืองค่ะ ทางเหมือนจะไม่ไกลนะคะ แต่เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันค่ะ
เดินป่าไปหาน้ำตกสองแผ่นดิน
ฝั่งนี้คือประเทศไทยค่ะ ข้ามไปฝั่งนี้คือประเทศลาวแล้วนะคะ
พระอาทิตย์ก็ขึ้นทุกวันแต่มันไม่เคยเหมือนเดิม แสงแรกกับไอแดดอ่อนๆท่ามกลางสายหมอกเย็นๆที่ภูค้อช่างสวยงามประทับใจ พร้อมกับมิตรภาพดีๆที่อบอุ่นจากเพื่อนใหม่ระหว่างทาง
และที่พักของเราในวันนี้นะคะ เลวานาแห้วค่ะ
ที่พักสไตล์ homey ที่มีแค่3ห้อง กับการดูแลแบบญาติมิตร ที่เขาให้ความใส่ใจ แม้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ดินเนอร์ยามเย็นที่เรียกน้ำย่อยด้วยเมี่ยงคำบนสำรับน้อยๆ และมื้อหลักกับแจ่วฮ้อน ให้เราได้ซดน้ำซุปร้อนๆท่ามกลางอากาศเย็น และ bedtime tea ที่มีให้เราได้ดื่มก่อนนอน ที่เลวานาแห้วมาแล้วจะหลงรัก เพราะความสุขมันอาจไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ ต่างคนก็ต่างรูปแบบ ใช้ชีวิตในแบบเราไม่ต้องไปเปรียบกับใครเขา กับการเดินทางของเราสองล้อสายแบกที่ออกไปแลกกับความสุข แล้วบรรทุกความทรงจำดีๆไว้ตอนขี่กลับบ้าน ที่นาแห้วมาแล้วจะหลงรักเลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ